Stream stream ชาติงชาโดอิงจีโร่เราฮิบินูโวเฮ้ยสี่คิงรีเจน คืออะไรนะ เออ stream กูจะ stream กูจะ stream เฮ้ย กูจะ stream เออ stream กูจะ stream กูจะ stream เฮ้ย
ปิด ให้เป็นดอกไม้อุ้ย เหี้ยเกินไปว่ะ
รถดังแปดริ้วคันหนึ่งนะคะ เมื่อวานพาไปออกงานมาโอ้โห
จากมาร์ทแปดริ้ว ตอนนี้กำลังดัง ก็จะมีเบรกหน้า เบรกหลัง
คืออะไรเหี้ยอะไรเปะ
ล้อ
คือเหี้ยอะไร ผมหายไปนานนะครับ ไอ้เหี้ย กูเบื่อ ไม่มีเหี้ยอะไรทำ Let you up below it's the below hello go เล่นไอสี่คิงรีเจนดีกว่า You wanna stop it now we can now we can now Says one let me let see see going too far. I know alone you we kind of move on man. They were when the sun's right the sunlight. Looking so let me let see see going too far. มันหามาไหนวะพวกรูปนี้ Are you to me one love up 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 one love up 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 ว้าวเฮ้ย เออเอาแค่นี้พอน้อง เอ้าทำไมมันไม่เลือกให้กูวะวันเนี่ย ไอ้เหี้ยประเทศอย่างกากเลย เอาประเทศกากจริงไอ้เหี้ยโอ้ แบบเหมือนไม่ค่อยเตรียมพร้อมอ่ะเอาตรงๆเลย เหมือนไม่ค่อยเตรียมพร้อมอะประเทศอะ เห็นกูมั้ยน่ะเห็นกูพิมพ์ไหมน่ะ เหี้ยประเทศก็โง่โง่ ไป In got the gas red run and me like she going too far. Are you belong here? We got a move on man. Escape away the same เอ้ยอยู่โรงเรียนดีวะ It's just a way to me to be the wrong อยู่โรงเรียนอะไรดีวะ เอาที่โรงเรียนที่เราชอบแล้วกัน อยู่ อะไรดีวะอยู่อินอยู่ประชาชื่อแล้วกันอะ In the case with one I meet the she go went to 上啊，就出双亲，为长就出双亲。啊，心愁为那现在那些的康没在，老老。เรียดแม่ของผู้เล่นใหม่ ได้แล้วมั้งวะเนี่ย คานผมว่ะ ผมยาวชิบหาย เย็ดได้เซนโตโน่เอ้ยเซนโตโน่ไม่ได้แย่ เปิดมาก็ไม่ได้แย่ ชุดเตรียมวุธบัตรกันปล้นใช้ดิ ยาล้างคูดาวอ่ะ อ่ะเอาหา พี่ผมเราขอลองแทงหน่อยมีมันบักป่ะพี่ มันไม่บักใช่ไหม นี่มันไม่บักใช่ไหมพี่ ไม่บักเนาะโอเค <laughs> พี่มีผมบักป่ะพี่ ไม่บักนะไม่บักโอเคเลย ไม่โอเคไม่บักไม่บัก จบแป๊บไอพี่หลบไปดีผมจะชุบ เกะกะเย็ดแม่กูทื่อแม่ง เกะกะ ไป ไปตีของกัน ไปตีของกันงับไปตีของกันงับ อุ้ย ชุดเตรียมวุธ ไป ให้เป็นดอกไม้ ไอ้ซาน่ะเป็นกันเรา เฮ้ยพี่ตีเฮียน่ะกูไม่ได้ใส่ช็อปไอ้ควายดูเป็นไหมเนี่ย And got your way again, and I make it round. When go to Christmas, by me, like sister going too far. Are you belong you? We got a booba man. I say for when the Sam dry, I say it's going like I cannot go well.
ติดปะ มันทำไมภูโอเค ตีดิบวก200เฮียอะไรอะ And got a guess red run at me I say it's going too far รออะไรอะครับรออะไรอะครับฟู ครับ เขาว่า ฮัลโหลมึงจะตีทำไมน่ะ มันจะตีกันทำไมวะกูไม่เข้าใจเว้ย แล้วยาอยู่ไหนเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยประเทศอะไรเนี่ยเล่นอย่างยากเลย ฮัลโหลฮัลโหลเธอ ฮัลโหลเธอ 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 เธอ มึงไม่แดกเหรออีสัตว์ ฮัลโหลมึงได้ยินกูไหมนี่ มึงไม่แดกเหรอหรือมึงไม่ได้ยินกูนี่ ไอ้เหี้ยมันอะไรมันไม่คุยกันเลยเหรอวะเล่นเกมอะไรไม่คุยกันอะ
อะไร
กูไม่ได้คุยกับมึงไม่ต้องสัมพันธ์ตัว
เออ
ไอ้ต่ายช้างน้อยเอ้ย
ไอ้ก็แต่
ไอ้เด็กเหี้ย ตีอะไรวะเนี่ย เอางี้เอง พิมพ์เป็น YouTube นะ พิมพ์ไปโบโซ่ตามมาแล้วเลื่อนหาดูดีๆมันจะมีช่องพี่ไลฟ์สดอยู่ นั่นแหละ
เป็นยาวเหรอ
เอาเว้ยปัญญาอ่อนพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยแม่งด่าพ่อไอ้เหี้ย แม่งด่ากูอ่ะไอ้เหี้ยมันเกินไปปะ เว้ย แม่งอย่างมึนอ่ะ ไหนยาชุบอ่ะ ไอ้เหี้ยเล่นอย่างยากเลยเอาตรงๆอ่ะ มันจะตีกันทำไมวะ สี่คิงอ่ะ มันอะไรกันวะ ลองดูดิ ไหนมันแรงมันน่ะฮะไม้น่ะดูดิ โอ้ไม่ค่อยแรงเลยว่ะ ไม่ค่อยแรงเลยไม้ มันจะมาขวางทำไมวะ มันจะเป็นพระเอกไง โอ้ย ควยอะไรควยอะไร มึงจะทำหาพ่อมึงอะ นี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเลือนนี่อ่ะ มันเลือนน่ะ